สัญญาณภาพกลับมาแล้วนะครับ <c oughs> นัดนี้เจอทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเตดนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อกเ,เขาใส่สีแดงสนามจะเป็นสนามโอแทฟฟอร์ดครับเด,เดี๋ยวไปดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะครับของผมก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีนักเตะอีปิกนะครับไม่ได้เติม <c oughs> เ,เป็นสายฟรีนะครับ มีสิวุฒเจ็บเก็บมเจาใครลงมาดีโซกินโยนะครับมาดูการตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะครับดีเฟนสองตัวใช้เป็นกองหลังนะครับส่วนตำแหน่งยิบไลใช้เป็นตำแหน่งยีบเลก,ก็คือรูดีนะครับ <c oughs> เดี๋ยวไปดูรายชื่อฝั่งตรงข้ามกันก่อนฝั่งตรงข้ามเล่นในระบบสี่สามหนึ่งสองคิดเคาน์เตอร์เมันกันนะครับ เกิดเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันครับช่องผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งเหมือนช่องอื่นนะครับแต่ชอบเล่นนะครับตอนนี้อยู่ Division 3ฝากติดตามทางช่อง TikTok ด้วยนะครับชื่อป o ก b a ok c k เก m e r ช่อง YouTube ก็ป o กแ p ๊ k เก m e r แล้วก็ในเพจก็จะเป็นสตรีมเกมนะครับ <S <S หวังมา,งงากคงจะไม่สะดุดนะครับถ้าสะดุดน่นาจะเล่นยากนิดนึงมันจะ ปลายตาสัญญาณภาพกลับมาแล้วสตารขาวหน้าไปก่อนยังสะดุดน,นิดนึงครับโหโหเพิ่มสะดุดแล้วครับตัง้งแต่ต้นเกมเลยเขาก็โตกลับขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยโดนเร็วเลยครับเกมแรกก็โดนเลยนี่ขนาดผมปรับเซมเรียดแล้วนะครับยังยังสะดุด ยัมแดกก็โดนนะครับแังเจ็บวันไม่ได้บรลก็โตกลับขึ้นมาสะดุดตัวเองครับจะโดนลูกสองหรือเปล่าคงต้องกลับไปปรับเซมเรียดใหม่นะครับเพราะว่ามันมันสะดุดอันนี้ผมปรับเป็น750 โดนลูกสองหรือเปล่าเดี๋ย,วโ,ยวโดนลูกสองครับไหนเกมบแรกก่อโดนใชแล้วโดนไปหนึ่งเมตรนคะครับศาสยาวขนา้นหน้าไปก่อนเฮ้ยยังเก็บบอลไม่ได้ครับผม มาให้บริตติบริตติใจมาให้ยามันยามันใจามาให้บริติยามันใจตัดทั้งมาอีกทียังไม่ผ่านโตโต๊กลับขึ้นมาหายแล้วสนุกมากเลยครับยังไม่จะคงต้องปรับเฟรมเลียดน,นะครับสบเกมนี้ก่อนเฮ้ยไปยามัน จะมันยังเก็บบอลไม่ได้สัตยาคน้าปกว่าตอนเรยนเมันปรับเรมเรทไม่ได้ครับมันต้องกดสต็อปแล้วก็นี่ใหม่ขอโทษวอขอไยด้วยนะครับต้งเรียนให้จบเกมก่อนเฮ้ยเุชิบหายเลย เฮ้ยโอ้โหโดนลูกสองหรือเปล่าโดนลูกสองครับผมเจอสายเปิดหมองครับเจอข้องต้องปิดไรก่อนละมั้งครับเด่นไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโดนลูกสองเมื่แล้วครับ ยังไม่ได้ครับผมเก่งจังว่ามึงอะอากเขนาปีบอลยังเก็บบอลไม่ได้เล่นยากเลยครับผม ตั้งค่านเกมต้องใ,ใจนะครับเฮ้ยยามันยังไม่ผ่านเรารอพักครึ่งเดี๋ยวผมจะลอง ปรับเจมเลียดูครับมันจะได้ไหมหรือว่ามันต้องกดสต็อปก่อนอยังตั้งเกียร์ไม่ติดเลยครับโอย้ยเจ็บปวดมากไปหลังใจไม่ผ่านโดนลูกสามหรือเปล่าครับโดนลูกสามเลยครับ ลายเกมแม่ก <iliyor> ็โดนสแล้วม <la> ันสะดุดนะครับเล่นยากด้วยเฮ้ยยูงไปสามลูกเลยมึงเฮ้ ก็ไปมือป like ั่นเข้าไปโดนกลับหรือเปล่าตามันสำนาหรือเปล่าครับ ตรงนี้สามเมตรเลยครับพอไปปรับเฟรมเรทก่อนแล้วมันจะปรับได้ไหมเขาจะให้ปรับรอเปล่าปรับเฟรมเรทเป็นความละเอียดอุ้ยปรับไม่ได้ครับมันต้องมันต้องกดสต็อปก่อนต้องเล่นให้จบเกม ขอจบเกมก่อนนะครับเรียบร้อยเรียบเรียบร้อสะดุดนะครับเดินไม่ได้เลยเฮ้ยเฮยไปลำไน สัตว์เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนเอาดาวินนูเนเยสลงมาแล้วก็ดาวิดวิยาลงมามันสะดุดนิดนึงนะครับเรียนยากมากเลยขี่เชนไลท์ลงมาแล้วก็ลองเต้ลงมาครับ เาแทนรูดีดด้ตั้งคนทีบลายไปเลยไปยออังเก็บบันไม่ได้ตองกลับมา เฮ้ยโดนลูกสีรืเอเปล่าเฮ้ยตั้งใจไม่ผ่านอู้หูจี๊ปไปจบแมตช์นี้คงต้องขอไปปรับเฟรมเรทก่อนนะครับเพราะว่ามันมันสะดุดเลียนไม่ค่อยได้เลยเฮ้ยเลียนไปก่อนโอ้เลียน จ่ายไม่ผ่านโหเด่นจ่ายมาให้ดาวิติยายังไม่ผ่านจ่ายไปไหนวะเนี่ยอ้าวอะไรมึงวะเล่นไม่ได้ดังใจนะครับแมตช์แรกจ่ายก็ไม่ผ่านเฮ้ ไม่ผ่านคิดไายเลยของมึปรับเต็มเรียดต่ำๆแล้วหรอครับสนใจไม่ผ่านสัตว์เริ่มเก่งของวะอายของมึงเนี่ยไปขอยิงสักลูโคดิไอ้สัตว ผมได้เป็นลูกเตะมุมครับผมเขียนไล่บัเข้าไปก็จะดูดิสัตว์ตัวโตกลับขึ้นมาสัตว์แม่งขึ้นสนามไปเลย

プレイコンจบ chụp さあ、マンチェスター

さあ上がなりました4対0。Well,